สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้อนี้อีสานสะออนเด้สิพาพี่พาน้อง มาเลาะหาเก็บผักในหัวในสวนเนาะค่ะ ของกินปลูกอย่างเล็กๆน้อยๆได้จ้าพอได้ยาได้กินจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า ผักกระปลูกข้าวโพดอย่างละน้อยๆได้จ้า
นี่ค่ะ ปลากระโพดคุณยายค่ะ
ซื้อ
บักอื้อเนาะค่ะนี่
จ้า
นี่ก็กล้วยยายเราปลูกไว้ค่ะ
มีบักอื้อมีกล้วย
โอ้ เครือกล้วยค่ะ งามคักจ้ะ กล้วยหยังจ้ะยายนี่
กล้วยหอมทอง
หอมหอมทองบ่จ้ะ
จ้า
โอ้ มีหลายเครืออยู่เนาะนี่ อีกเครือหนึ่งจ้ะ
มีหลายเครืออยู่จ้า
อ่ะ ยายเฮ็ดหยังจ้ะ
พุดกูหอมเลยจ้ะ
อ๋อ บ่ได้ปลูกหลายเนาะ
หอมปลูกไว้ก็บ่ได้มากู้
ปลูกพอได้กินเนาะจ้ะ
ปลูกพอได้กินหัวหอมก็บ่ค่อยงามปานใดดอกจ้า แต่ก็ลงหัวดีจ้า
โอ้ หัวใหญ่ดี
หัวใหญ่ดีลงหัวอยู่จ้ะบ่ได้มากู้วันนี้มาหาเก็บผักในหัวในสวนเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ไปอยากไปกินหัวใหญ่จริงสิเป็น
โอ้ ตัวนี้
ต้นบ่งามแต่ก็หัวใหญ่อยู่
ตัวนี้หัวใหญ่
ผักปลูกไว้บ่ได้มากู้ปลูกไว้บ่หลายเด้อจ้าอย่างเล็กๆน้อยๆพอได้อยากได้กินผักปลอดสารบ้านเฮาหัวใหญ่ดีอยู่จนว่าเพิ่นใบโยบเบิดแล้ว
กูหอมเนาะ
หอมบ่หลายหอมน้อยๆปลูกพอได้กินไปเอาไปกินอย่างอื่นไปเก็บไปไว้พอได้กินนะพี่น้องจังเล็กจังน้อย
ยายเราปลูกไว้ค่ะบ่หลายดอกค่ะ ประมาณสองสามหนานี่ล่ะเนาะยายเนาะ
จ้า
กู้ไปแล้วหนาหนึ่งจ้ะ ไป ไปเบิ่งหยังยาย
กล้วย
โอ
บ่ค่อยได้มาสวนกล้วยสุกแล้วนี่กล้วยก็เริ่มสุกแล้ว
้ เหลืองแล้วเนาะ
จ้านี่ก็
โอ้ กล้วยสุก
กล้วยก็ลากสุกเกินสุกข้างเสื้อ มันจะสิฟันได้บ่สิบ่หักหรอ
โอ้สิบ่หล่นลงหมดบ่ยาย
ปวดไปลักซุปฟ้าเสื้อ
สุกจนเพิ่นอันนี้แล้วค่ะ หน่วยเพิ่นหล่น อย่า
โอ้
เอาได้บ่ล่ะยาย
ได้อยู่
ระวังเด้อ โอ้หล่นล่ะ ปึ๊บ อืม
อืมปวดท้องท้องปวดท้องท้องรักสุกบ่ได้มาสวนหลายมื้ออืมสุกเลย
นี่ค่ะ นี่จ้ะ หลายเครืออยู่เนาะจ้ะ นี่ เครือนี่ยังงามจ้ะ
กำลังสิแก่
อันนี้กำลังแก่
สิจ้าเครื่องนี่นำ
อีกเครือหนึ่งจ้ะ ยายเราสิตัดเลยเนาะจ้ะ แก่ละ
แก่แล้วจ้า
เพิ่นเหลืองแล้วจ้ะหน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่นสิโลนคือเอาหัน
เอาเอาลงเลย เอาลงทั้งต้นเลยบ่ยาย
สิฟะเครื่องเป็นแบบตัดไปให้มัน
ค่ะ ยายเราตัดอีกเครือเนาะจ้ะ
ตัดกล้วยด้วยจ้า
ถนัดบ่ล่ะยาย
มันนี้มาสวนพอดีกล้วยแก่ก็สิตัดกล้วยไปไว้ไปกินแบ่งพี่แบ่งน้องนำแบ่งกินไปขายด้วยจ้า
ค่ะ
แค่นี้หลายเลย
ได้บ่ยาย ระวังเด้อ อ้าว
อืม โอ้เชื่อยังเชื่อยังกล้วยอยู่สวนจ้ะ
นี่จ้ะ สามเครือจ้ะ กล้วยอยู่สวนเนาะ ค่ะ นี่
สวนบักเขือด้วยจ้า
สวนบักเขือเนาะจ้ะ บักเขือมีบักพริก
พริกนี่บักเขือ
บักพริกค่ะ ปลูกไว้พอกินเนาะจ้ะ เหลือก็ขายนำเนาะ เล็กๆน้อยๆจ้ะ
เราก็ได้กินหลักเหลือก็ขายนั่นจ้าแบ่งพี่แบ่งน้อง
บ่ได้ปลูกหลายเนาะ
กินแบ่งพี่แบ่งน้องนั่นแน่
ค่ะ
เหลือเขาก็ไปขายนั่นบ่ได้ปลูกหลายปลูกอย่างละเล็กละน้อยเด้อพี่น้อง เขือ
ใช่ยาย มีหน่วยบ่
นี่ เขือไปกินแล้ว
ไป
เดี๋ยวกำลังเล่นเป็นหน่วย
เป็นหน่วยบ่ทันหลายเนาะกำลังเป็นดอก นี่เด้อยายหน่วยนี่ใหญ่ เก็บนะ เห็นบ่ พริกก็งามอยู่เนาะแต่บ่ทันสุกจ้ะ
ที่ก็ยังเขียวอยู่เด้อ เขือบักเขือ
ต้นนี้ถั่ว ถั่วยายแล้วก็เก็บไปหลายรอบแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ
จ้าเก็บไปหลายรอบแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็กำลังเล่นเป็นหน่วย ก็แต่ยาได้กินตั้งแต่พี่น้องเอ้ยเก็บไป อืมก็สิแก่ละ
แก่บ่ หน่วยนี่ แก่ละ โอ้นั่นเด้
อีกหน่วยนึง
หน่วย นี่เด้ยายต้นนี่ มีหน่วยบ่พอเก็บได้บ่ ได้
ได้ ไปสักที อีกหน่วยนึง
ไป
อืม งามอยู่
งามอยู่เนาะ
แต่งามงามดี ใบสิปลูกไว้แม่บ่ค่อยเห็นงาน
จ้ะ พริกกะบ่ทันแก่เนาะ
นี่มาเก็บผักอยู่สวนเด้อ
งามอยู่จ้ะแต่ก็บ่ทันแก่บ่ทันสุกจ้ะพริก
หน่วยหลายอยู่แต่ว่าทันแก่ ยังเขียวอยู่
ถั่วถั่วกะ รอบนี้บ่ทันใหญ่เนาะจ้ะยาย
อืมยังหน่วยน้อยอยู่
หน่วยน้อยอยู่ โอ้ บักบวบเนาะจ้ะ
มีแต่บวบนำเด้อ
ทางนี้บ่ทันเป็นหน่วยเนาะ ปลูก รุ่นเท่าใดดอก ตอนนี้ยายเรากำลังลงบักถั่วใหม่เนาะจ้ะ สองคู่ค่ะ กำลังขึ้นได้จ้ะ เก็บถั่วจ้ะ พอได้อยู่เนาะจ้ะยาย
จ้าเก็บไปหลายรอบแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวบ่หลายปานใด
บวบก็บ่ทันใหญ่ จักหน่อยก่อน
แล้วก็จะตำส้มยามเด่น
บ่ได้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะตอนปลูก <laughs> ปลูกไว้บ่หลายเอา
ปลูกบ่หลายปลูก
พอได้กินจ้ะ
พอได้กินอย่างละเล็กละน้อย
วันนี้ก็เลยพามาเบิ่งเนาะจ้ะ เก็บผัก
ผักไว้ถ้ากินจ้า
จ้ะ
ผักในหัวในสวนเฮาเด้อ
บวบน้อยกำลังออก ปลูกรวมกันเลยเด้อจ้ะนี่ ข้างในก็มี นี่จ้ะ บวบ
มีบวบมีถั่ว
นี่ก็บักอื้อน้อยกำลังจับหน่วยเนาะจ้ะ บักอื้อเฮาก็เก็บไปกินสองรอบแล้วเนาะจ้ะยาย
จ้า
นี่ค่ะหน่วยมันกำลังสิใหญ่
นี่เพิ่นขึ้นข้างนำบักถั่วเด้อจ้ะอื้อเพิ่นขึ้นข้างนำบักถั่ว
กำลัง เฮ็ดขึ้นข้าง <laughs>
<laughs> ปลูกหลายอย่างรวมกันเพิ่นก็ไปนะขึ้นในกัน
ปลูกรวมกันค่ะ
ปลูกแบบพื้นบ้าน
มีต้นทุเรียนนำเนาะจ้ะ ใหญ่เติบแล้ว แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิจับหน่วยบ่
สิให้กินบ่ <laughs> สิเป็นหน่วยให้กินบ่น้อ
ค่ะ
พี่น้องเอ้ยลองปลูกเบิ่ง
ลองปลูกเบิ่งเนาะ
บักอื้อเพิ่นกำลังเป็นหน่วยหน่อยๆ
ใช่
หน่วยน้อยๆขึ้นข้าง
อ๋อขึ้นข้าง ดอก
หน่วยใหญ่แล้วเด้อจ้ะ
รุ่นนี้ใหญ่แล้วเนาะ
จ้า
ยาย
ใหญ่แล้วแต่บ่ทันแก่
โอ้หลายหน่วย
ใหญ่แต่บ่ทันแก่หน่วยใหญ่อยู่
รุ่นนี้
ถ้าสิสอง
เก็บบ่ทันได้จ้ะ
ถ้าสิสองหน่วย
สองหน่วย
หน่วยใหญ่บ่ทันแก่มันสิมีบ่ อ่อนบ่ทันแก่หน่วย
ปลูกรวมกันไปหมดเลย ต้นบักนาวยาย
มันเป็นแนวเพิ่นนะมันเป็นแนวแต่ว่าตะกี้
บักนาวแพงเนาะช่วงนี้
จ้า
หน่วยใหญ่ๆก็บ่แม่นลูกละห้าบาทได้บ่ยาย
จ้า
ช่วงนี้บักนาวแพง เราก็พอได้เก็บกินต้นของเราจ้ะ
น่าก็มีต้นหนึ่งแต่ได้กินเบิดปีเด้อพี่น้อง
ต้นหนึ่ง เก็บกินเรื่อยๆเนาะยาย
น้ำมามาตกอีก หน้าไปว่าจะกิน
นี่จ้ะ โอ้
หน้าปลูกไว้กินเองจ้า ต้นใหญ่ได้กินเบิดปีได้อพี่น้อง
ต้นใหญ่อยู่เนาะ
ก็สิเป็นหน่วยให้กินอยู่เรื่อยๆ เก็บผักกันเด้อจ้ะ หาเก็บผักในหัวในสวนเด้อ
นี่ค่ะต้นทุเรียน ต้นนี้ยังน้อยอยู่ค่ะ ต้นนี้เพิ่นยังน้อยอยู่เนาะค่ะ อีกต้นหนึ่งก็ใหญ่เติบแล้วค่ะ
มาในสวนจ้า
ผัก นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ ทุเรียนเอามาลงไว้สี่ต้นเนาะจ้ะ ต้นนี้ต้นบักซีดา ก็อ้อย โอ้ต้นนี้เอาได้บ่ยาย
อันนี้แบบอื้อแก่แล้วจ้า
อืม
ตาไปกินได้แล้วจ้ะ
จ้ะ
นี่จ้ะ ตาไปกินได้แล้วจ้า
เห็ดหวานคือสิแซ่บเนาะยาย
ทำอาหารได้หลายอย่างเด้อจ้ะ อื้อฟักทอง เห็ดหวาน
แกง
เชื่อมมือก็ได้จ้า
จ้ะ นี่อีกต้น นี่ทุเรียนอีกต้นจ้ะ ต้นนี้ต้นนี้
ฟางน้ำหอม
ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ค่ะ ต้นที่สี่
อันนี้ก็ นี่ก็ฟางน้ำหอมนะจ้า ส่วนทุเรียน
นี่ก็ มะพร้าวน้ำหอมจ้ะ
ทุเรียนก็ใหญ่แล้วสิได้กินด้วยบ่น้อนี่ทุเรียน
ต้นนั้นต้นหนาก็บักกูดเนาะค่ะต้นใหญ่ค่ะ ต้นบักกูดหน่วยดกเด้อค่ะ ต้นใหญ่เราสิได้กินบ่น้อหน่วยเพิ่น
ฟักทอง
อันนี้ก็บักกูดโลนจ้ะ
<laughs> กูกระโดกดกพี่น้อง เก็บเอาหน่อยโลนเพิ่นเอา โลนลงมาหลายอยู่ โอ้บักนาว
เอาไปไว้ถ้าใส่ล้างถ้วยก็ดีเนาะจ้ะยาย
ดูเอา จ้า
ค่ะล้างถ้วยล้าง
เกิดประโยชน์ได้หลายอย่าง
ล้างมือเราเวลาเราจับหยัง คาวๆเนาะก็ดีคือกันเด้อค่ะ
กูดผักกูด โดกโดกพี่น้อง หน่วยเต็มต้นเลยค่ะ
หน่วยดกเด้อค่ะ
หน่วยเต็มต้นเลย
ปกติยายเลาสิขาย ใบเนาะจ้ะมี มีคนเพิ่นมาซื้อเอาใบจ้ะบัด
นี่ไหมคะเพิ่นมารับซื้อจ้า
พอดี บ่ได้ขายสองปีแล้วจ้ะหน่วยเพิ่นเลยดกเนาะ
เดี๋ยวไปทางกินจ้ะ
เก็บไว้ถ้ากินค่ะ อืม เราก็เอาใส่หน่วยเพิ่นโลน ไว้ถ้าไปใส่เวลาล้างถ้วยเอาไปไว้ถ้าล้างมือเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะยาย เดี๋ยวไปสวนที่ต่อกันไปทางพู้น นี่ค่ะ มะเขือ ตัวนี้เราก็ปลูกใหม่เนาะจ้ะบ่ทันใหญ่ ลงไปเรื่อยๆจ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆเนาะยาย พริก ต้นบักนาว นี่ก็เครือ เครือบักอื้อคือกันเนาะจ้ะ ยาวไปพุ่น ไปหาสวนเพิ่นละ <laughs> พริก ตอนนี้กำลังขึ้นเครือเนาะจ้ะ ขึ้นค้างเนาะยาย
เพื่อก็เลยกินข้าว ที่กินได้ก็มีปลูกมันนำก็มีเด้อจ้ะ
ไป ไปเข้าไปใส่ต่อ ต้นกล้วยนี่ลงใหม่เนาะจ้ะ ขาเราก็งามงาม ต้นนี้อีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้ะ รุ่นนี้สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวค่อยให้คุณยายเรามาเก็บไปกินเนาะจ้ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้เริ่มสุกละพริกเหรอ ยายเราเฮ็ดเถียงนาจ้ะ จะมีสามล็อกเนาะจ้ะสวน แต่ว่าหม้องนี้คุณยายเราเฮ็ดเป็นบ้าน บ้านสวนเนาะจ้ะ เป็นเถียงนาจ้ะ ไปทำมาเล่นตอนกลางเว็นเนาะ เก็บพริกเนาะจ้ะ
พริกก็กำลังเริ่มสุกเด้อจ้ะ ก็ต้องเริ่มสุกหมองบ่ทันสุกก็มีหมองละเล็กละน้อย
เก็บไปตำแจ่วเนาะจ้ะ ตำแจ่วลวกข่า <laughs> ข่าอ่อน คือสิแซ่บยาย
ตำเกลือลวกข่าอ่อนกินแรงเด้อ
ตำให้กินแหน่ <laughs>
ตำแจ่วลวกขาอ่อน อาหารอีสานบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ กินไปตามฤดูกาลมีหยังก็กินไปจั่งซั้นล่ะ หาปลาแหน่ หากบหาเขียด
ปลาก็มาไว้ถ้าเฮ็ดปลาแดกปลาร้าเนาะจ้ะ ไว้ท่าตำแจ่ว
จ้า ตำแจ่ว
หาปลาใส่มอง หว่านแห
หามอง ยามเห็ดเราก็หาเห็ด
ยามเห็ดเราก็ไปหาเห็ดจ้ะ
ผักเราก็ปลูกกินเอง ในหัวในสวน
พอได้กินเนาะ
จ้า
พอบ่ได้ซื้อเพิ่นหลายจ้ะ
สิ่งใดเราพอปลูกกินเองได้เราก็ปลูก
โอ้ ต้นน้อยน้อยก็สุก
ต้นน้อยๆก็กำลังเริ่มสุก โอ้หน่วยเพิ่นอยู่ทางใต้
อืม
เบิ่ง <laughs> เก็บไปตำแจ่วเด้อจ้ะ ไปเราไปถอนขา ถอนขาไปลวกแจ่ว
มาถอนข่าเนาะจ้ะ ดึงมาเลย ข่าอ่อนอ่อน
ถอนขาอ่อนไปลวกกินกับแจ่วเด้อจ้ะ ค่ะ กำลังเป็นยอดอ่อนๆ นี่จ้า
ข้างในมีอีกบ่ยาย
จ้าสำหรับมื้อนี้เฮาก็มาหาเก็บผักในหัวในสวนเนาะจ้ะ
ค่ะ
พอได้อยากได้กินพอได้ไปเฮ็ดกับข้าวยามมื้อแลงแบ่งพี่แบ่งน้องเหลือกินก็ขายด้วยจ้าพอได้อยากได้กินอยู่จ้าปลูกผักอย่างละนิดละหน่อย
อืม กล้วยเลาค่ะ เก็บมาได้เนาะค่ะนี่ยายผัก
จ้า มีอย่างละบ่หลายเด้อจ้าพอได้อยากได้กิน
จ้ะ ปลูกผสมรวมกันไปเนาะ
จ้า
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมสวนเนาะจ้ะยาย เก็บผักไว้ไปเฮ็ดกินแลงเนาะจ้ะ
จ้า จ้าแบ่งพี่แบ่งน้องกินนำเนาะจ้ะ
ตัด จ้ะ ตัดกล้วย กล้วยเพิ่นก็สุกเนาะจ้ะ
จ้ะกล้วยกระสุกข้าเครือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานสะออนเด้แหน่เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะจ้ะยาย
จ้า
ค่ะ กลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ
กลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมื้อใหม่สิพามาอัปเดตใหม่เนาะจ้ะ
จ้า
ค่ะ อืม เครือกล้วยงามๆเลยเนาะจ้ะ พอได้กิน